พ่อเขาพิการแกยังจะเอามาเป็นแฟนอีกเหรอ
ทำไมเธอไม่เคยบอกเรา
แล้วมันเป็นอะไรหรอ
เป็นภาระนะสิ
ถ้าคุณเอาภาระมาให้ผมเราคงใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้หรอก
ถ้าของเหลือจะห่อกลับบ้านก็ได้นะเศษกระดูกเศษก้างห่อไปให้หมดเลยก็ได้นะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะตาเช็ค
ครับคุณแม่
โลกมันกลมจริงๆท่านดร.ดนัยท่านเป็นรุ่นพี่มอเดียวกับแม่เลยนะ
โหจริงเหรอครับคุณแม่
จริงสิลูก
ขออนุญาตค่ะ อาหารครบแล้วนะคะ
จ้า เออนี่หนู
คะ
โรงแรมนี้เป็นของท่านดร.ดนัยใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แม่ว่าแล้ว ขอบใจจ้า
ค่ะ
ดีตาเช็คท่านดร.ดนัยไม่ได้มีแค่โรงแรมนี้โรงแรมเดียวนะ
หรอครับคุณแม่
ท่านยังมีอีกหลายแห่งเลยนะลูก
หรอครับแล้วคุณแม่สนิทกับท่านมากไหมครับ
ก็ไม่ได้สนิทหรอกท่านเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยไม่ได้เป็นเพื่อนแม่ เออนี่ตาเช็คแฟนแกถึงไหนแล้วเนี่ยแม่หิวแล้วนะ
เอน่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งครับคุณแม่เดี๋ยวผมโทรตามดีกว่า
ฮัลโหลพี่เช็ค อยู่ในโรงแรมแล้วกำลังจะเข้าไปหา
ถึงแล้วครับคุณแม่กำลังมาหาเรา
เขามีผู้ใหญ่ของเขามาด้วยหรือเปล่า
เฟิร์นเฟิร์นมากับใครอ่ะ
อ๋อ มากับคุณพ่อ
มากับคุณพ่อเขาครับคุณแม่
ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง แม่อยากเห็นหน้าเร็วๆแล้ว
เฟิร์นอีกกี่นาทีถึง
ถึงแล้วเนี่ย
ตาเช็ค
คุณพ่อคะ ห้องนี้ละค่ะ เดี๋ยวหนูขยับเก้าอี้ออกให้ค่ะ
ขอบใจลูก หนูก็นั่งสิลูก
เฟิร์นคุณลุงคนนี้เขาเป็นใครอ่ะอย่าบอกนะว่าเป็นพ่อของเธอ
อ๋อ ใช่ คุณพ่อเราเอง คุณแม่สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูก สวัสดีครับ
ตาเช็คพ่อเขาพิการแกยังจะเอามาเป็นแฟนอีกเหรอ
เฟิร์นพ่อเธอพิการทำไมเธอไม่เคยบอกเรา
เช็ค ถ้าสมมติพ่อเราพิการแล้วมันเป็นอะไรหรอ
เป็นภาระนะสิ คิดดูแล้วกันคบกันไปแล้วเกิดตาเช็คหลงผิดแต่งงานกับเธอหายนะไม่มาเยือนครอบครัวฉันเหรอ
เช็ค เฟิร์นขอถามอะไรหน่อยสิ
อะไรเหรอเฟิร์น
ถ้าเกิดเราแต่งงานกัน ส่วนตัวของเฟิร์น เฟิร์นจะดูแลแม่ของเช็คให้เหมือนกับแม่แท้ๆของเฟิร์น
แล้ว
แล้วเช็คล่ะ จะดูแลพ่อของเฟิร์นได้หรือเปล่า
อย่านะตาเช็ค ไม่อย่างนั้นแกจะต้องมีภาระดูแลคนพิการไปตลอดชีวิตเลยนะ
ครับคุณแม่ เฟิร์น ความรักมันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนนะ ถ้าคุณเอาภาระมาให้ผม เราคงใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้หรอก
เช็ค
เอาละเอาละเรามาทานกันเลยดีกว่า อาหารเย็นหมดแล้วลูก
อ๋อ ฉันรู้แล้ว พาพ่อมาขอเศษอาหารนี่เอง ไม่น่าล่ะ ถึงอยากจะมาเป็นแฟนลูกชายฉัน
คุณแม่ครับ ขนมจีบครับ
ขอบใจจ้ะลูก อืม อร่อยนะเนี่ย
คุณพ่อทานอะไรดีคะ
เดี๋ยวพ่อเป็ดดีกว่าลูก อืม เอาที่ลูก
อืมซาลาเปาก็อร่อยเหมือนกันนะครับคุณแม่
นี่ ถ้าของเหลือจะห่อกลับบ้านก็ได้นะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ฉันอยากทำทานอยู่แล้ว เศษกระดูกเศษก้างห่อไปให้หมดเลยก็ได้นะ <laughs>
โทษนะคะ ทำไมถึงชอบดูถูกพวกเราจังเลยคะ พวกเราไปทำอะไรให้
ทำไมฉันจะดูถูกพวกเธอไม่ได้ ในเมื่อฐานะฉันดีกว่าพวกเธอ เรามันคนละระดับกัน
เอาอะไรมาวัดเหรอครับ ว่าเราคนละระดับกัน เสื้อผ้าจิตใจหรือความดี เพราะถึงแม้บางคนจะแต่งตัวดี แต่จิตใจต่ำสกปรกก็มีค่าไม่ต่างอะไรจากขยะที่อยู่ในโคลนตม
แกว่าฉันเหรอ
แม่ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ เสียงดังลั่นเลย
ไม่มีอะไรหรอกหนู
ค่ะ
เฟิร์น เดี๋ยวเคลียร์ค่าอาหารทั้งหมดด้วยนะลูก
ค่ะ คุณพ่อ
แหมทำมาเคลียร์ค่าอาหาร หนู เดี๋ยวห่อเศษอาหารพวกนี้ด้วยนะ เดี๋ยวพวกนี้เขาจะเอาไปกินที่บ้าน <laughs> จริงไหมตาเช็ค
จริงครับคุณแม่
เฟิร์นพาพ่อกลับบ้านดีกว่าลูก
ค่ะ คุณพ่อ
ไปเลย ชิวๆแล้วอย่าลืมจ่ายค่าอาหารด้วยล่ะ
อ๋อ ท่านคะ
อะไรเหรอลูก
หนูลืมไปค่ะ ท่านดรดนัยแจ้งว่าถ้าท่านจะกลับให้แวะหาท่านดรดนัยด้วยนะคะ
อ๋อ ได้สิ
นี่หนูทำไมเขาถึงได้เข้าพบท่านดร.ดนัยล่ะ
อ๋อ ก็ท่านประเสริฐเป็นน้องชายแท้ๆของท่านดรดนัยยังไงล่ะคะ
น้องชายท่านดร.ดนัย
เฟิร์น งั้นเธอก็ต้องเป็นหลานแท้ๆของท่านดร.ดนัยนะสิ
ใช่ และที่สำคัญพ่อของฉันเป็นหุ้นส่วนของโรงแรมนี้ด้วย
ไปเฟิร์นไปหาท่านดร.ดนัยกันลูก
ค่ะคุณพ่อ
โอ้ยเมื่อยจัง
อะไรกันเนี่ย
เฟิร์นพ่อเธอไม่ได้พิการเหรอ
ไม่นี่
เอ้าก็เธอบอกว่า
ใช่ ฉันบอกว่าถ้าสมมุติพ่อฉันพิการ มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงไง
เฟิร์น
หนู แล้วหนูทำแบบนี้ทำไม ทำเพื่ออะไรล่ะลูก
ก็เพื่อที่จะได้เห็นท่าแท้ของคนว่าเขาเป็นยังไง เพราะสังคมสมัยนี้มันเต็มไปด้วยคนปิ้นป้อนกะล่อนหลอกลวง เฟิร์นเรารีบไปกันดีกว่าลูกเดี๋ยวท่านจะรอ
ค่ะคุณพ่อ
เฟิร์นเฟิร์นอย่าเพิ่งไป
หนูอย่าเพิ่งไปลูก ลูกสะใภ้แม่ ตาเฉกตามไปง้อสิลูก
ไม่ทันแล้วครับคุณแม่
โอ้ยจะทำยังไงเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ยเสียดายจริงๆเลย
ความดีมันทำไม่ยากหรอกแต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ สังคมสมัยนี้เต็มไปด้วยคนโกหก หลอกลวง ฉะนั้นอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ถ้ายังไม่เห็นธาตุแท้จริงๆนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน